ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการใจอาสาทางช่องใจอาสาและ108shareนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนน้ำยืนเฉยๆนะครับ เป็นโรงเรียนประถมประจำอำเภอน้ำยืนนะ ไม่รู้เป็นโรงเรียนประจำอำเภอหรือเปล่า แต่ว่ามันเหมือนจะใหญ่ที่สุดนะ แล้วก็ตั้งอยู่ในตัวอำเภอน้ำยืนเหมือนกับชื่อนั่นแหละนะครับ มาทำอะไรก่อน เพราะว่าเราไม่ได้เรียนจบที่นี่ แล้วบ้านก็อยู่ค่อนข้างไกลจากที่นี่นิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้เขามีกิจกรรมกีฬากลุ่มนะ ไม่รู้ชื่อเป็นทางการคืออะไร แต่มันเรียกประมาณนี้ ก็คือโรงเรียนทุกโรงเรียนในเขตอำเภอน้ำยืนจะมาแข่งขันกีฬากันเพื่อคัดเลือกหาตัวแทนประจำอำเภอไปแข่งกันที่ น่าจะเป็นระดับจังหวัดมั้งอันดับต่อไปนะครับ ก็แน่นอนเราไม่ได้มาตัวเปล่านะฮะมีอะไรติดไม้ติดมือมานิดนึงนะตามชื่อรายการเนาะก็เดี๋ยวนำไปมอบให้กับคุณครูและเด็กๆนะครับ เป็นกำลังใจนิดนึงไป เย่นะครับ 1 2 3เย่ สู้ๆนะครับ ครับยินดีครับ เตะไปยังครับฟุตบอล โอเค ตอนบ่ายเนาะ เดี๋ยวผมไปเก็บภาพให้เล็กน้อย ครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวตามเก็บภาพ ความประทับใจนะความสามารถของเด็กๆให้ดูสักเล็กน้อยนะ อันนี้เป็นบอลอนุบาลนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้อยู่เก็บ ทุกช็อตทุกแมตช์ทุกรายการนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้ว่างทั้งวันขนาดนั้น เออสู้สู้เตะเตะเตะขามันเตะขามัน
จำมันไม่ได้
ใคร
เพื่อนหนู
ไปเพื่อนทางฝั่งขวา
อ๋อเหรอ เป็นคุณครูป่ะ
ครับผมนิดเดียว
อ๋อ บ้านเราเหรอ
เดียวครับนิดเดียว
บ้านหนูแค่ช้าง
นิดเดียวก็ถือว่าทำเหมือนเดิมนะครับ
บอลอนุบาล
ก็เล่นได้เลยครับ
ผสมเลยชายหญิงป่ะ
ครับสวนสกัดลูกนี้
แล้วก็คอนเทนต์เรื่องของการนำ กำลังใจเล็ก ๆ น้อยๆ มามอบให้กับเด็ก ๆ มันก็จบลงไปแล้วสั้น ๆ นะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกิน เราก็เลยอาสาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการเก็บขยะรีไซเคิลเย้
ทำอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อวาน
เก็บได้เลยค่ะ
ขอเก็บขยะหน่อยนะครับ ขยะของอันนี้เต็นท์พวกหนูใช่ปะ เอา อ๋อเหรอ ขอเก็บขยะนะ ไม่ง่ายบอกหวงบอก ตั้มขยะกับหวง
โอ้ยลูก
มีน้ำขวดที่หมดแล้วหรือยังเนี่ย
สุภเซฟครับ อ๋อ หมดเวลาการแข่งขัน โซชนะ ไปด้วยสกอร์4-0นะครับ ผู้เล่นทั้งสองทีมก็ลงข้างสนาม
อ่ะ เราถ่ายแค่นี้แต่เราจะไม่หยุดเก็บแค่นี้จนกว่าจะเต็มกระสอบ <laughs> โอเค
นักกีฬาแถวตรงครับ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาหน่อยครับ
นี่คือการไปเตาะผู้ชาย
นะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นรอบ semi-final นะครับก็คือ เตะชิงเตะเพื่อเข้าไปชิงที่ เตะเพื่อเข้าไปชิงที่เท่าไหร่ครับที่ 3 ใช่ไหม
การมาเรียบร้อยนะครับคุณครูพิเชษจากสวาย สูงยาวขาวโปร่ง
เตะเพื่อเข้าไปชิงรอบชิงที่1ก็คือมันจะมี2สายมี A กับ B นะแล้วสนามนี้ก็คือสนามของโรงเรียนน้ำยืนจะเป็นสาย A นะครับเราอยู่สาย B จะเป็นอีกสนามหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเดินไปถึงได้ก็คือสนามหน้า สถานีตำรวจ <laughs> อำเภอน้ำยืนนะ อันนี้คือทีมนักกีฬา แล้วก็ผู้ปกครองบางส่วนมาเชียร์บุตรหลานนะฮะ ไหนล่ะ <laughs> ไม่มีไหนไม่เห็นจะมีใครมาเชียร์เลยแล้วความฝันของเราก็เป็นจริงคือการได้มาเชียร์ <laughs> กีฬาเด็กๆย้อนรอยสมัยเก่าแต่ว่าจริงๆเราอยากไป กีฬาภายในโรงเรียนบ้านนานะแต่ไปในฐานะผู้เชียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นมันไม่อยู่ไปต่างจังหวัด อันนี้คือ ทีมโรงเรียนบ้านนานะครับ
เตะเขาเตะเขาก็สิแล่นนี่
เดี๋ยวจะไปเก็บภาพแบบ ติดขอบสนามนะครับสักเล็กน้อยนะ เป็นกำลังใจให้กับคุณครูบอยนะซึ่งเป็นรุ่นน้องของเรานี่แหละแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของนักกีฬาเหล่านี้นะครับเผื่อจะเอาไปทำพอร์ตนะ <laughs> นี่ครับครูบอย
เขาแน่น
นะแล้วก็อันนี้ทีมนักกีฬา
เขาเล่นได้ทุกตัวไงปัญหาเราเล่นได้ไม่กี่ตัว บางตัวเราก็หายไปแล้วครับพยายามไล่บอลเยอะๆอาร์ตี้ แทงบอลให้พี่เอ็มเยอะๆ แทงให้มันวิ่งเลยแล้วก็เปิดข้ามไปเปิดข้ามกองหลังให้มันวิ่งเอา เหมือนกันเปิดให้กองหลังให้มันวิ่ง เอ็มไม่ต้องไล่
พอแล้วเอ็ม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 
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอาคือไปใกล้ประตูของเขาแต่ประเด็น สกัดออกโอเค สืบเนื่องจากลูกเมื่อสักครู่นะครับสมหวายได้เตะมุมนะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวมากนะ <laughs> ถ้าส่งไปดีๆแล้วแบบส่งต่อรับส่งต่อกันดีๆนี่เป็นประตูได้เป็นประตูไหมไม่เกือบตายมึงบรรดา เด็กสมัยตัวโตกว่านะโดยเฉลี่ย มารับบอลลองบอล
หน้าเด้อลูกละลอย มีสปอนเซอร์
ลำโพงหน่อยๆของข่อยก็ใส่ได้อยู่เด้อ <laughs> มีตัวใหญ่อยู่นะ ลูกนี้มีลุ้นครับบรรดาได้มุมครับ ส่งบอลโดยหลังครับหลัง เลยลอยนั่งเอาก็ยืน ไล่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  หมดครึ่งแรกแล้วนะครับเก่งมากที่อย่างน้อยก็ไม่เสียประตู <laughs> แม้ว่าฝั่งที่ครองบอลจะเป็นพวกโน้นน้องจากโรงเรียนสมหวายนะ ครึ่งหลังเริ่มขึ้นนะครับสลับฝั่งตามธรรมเนียมปฏิบัตินะฮะและแน่นอนเราก็จะรู้สึกใกล้ชิดขอบสนามติดขอบมากเพราะว่าบอลมันมาคลองอยู่แต่ฝั่งเราอย่างที่บอก <laughs> ไปนู่นแล้ว
เราได้เตะลูกโทษแน่นอน
<laughs> เบม ดังครับดังมาแล้วครับคุณครู นี่แหละอนาคตของนักกีฬาตัวจริงก็ต้องยก สนามเช็ดขอบสนามยกลังสปอนเซอร์ก่อน ครับ คิดไม่ผิดจริงๆที่ยังไม่ยกลำโพงลง <laughs> ตกลงว่าไม่สามารถยกลงได้ว่างั้นต้องเอา standby ไว้ในรถนี่เลยนะครับก็มาเอาลำโพงไปให้คุณครูนะมันตัวเล็กเกินไปอันนั้น หมดเวลาการแข่งขันไปแล้วนะครับเสมอกันอยู่0-0นะซึ่งแน่นอนจะต้องมีการเตะลูกโทษ โอ้มีทดเวลาบาดเจ็บก่อนใช่ไหมครับ
น่าจะต่อเวลาพิเศษครับ ไม่ยิงจุดโทษก็ต่อเวลาพิเศษไป
อ๋อแล้วถ้าต่อเวลาพิเศษแล้วยัง0-0อยู่
ยิงจุดโทษครับ
ก็จุดโทษโอเคครับผม
ครับผมใช่ครับ
<laughs> สู้ครับ <laughs> จุดโทษนี่ก็แบบ เหมือนจะดวงล้วนๆอ่ะแบบว่าไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเลยอะ <laughs> แล้วโกเราก็เท่าที่เห็นแล้วคือแบบไม่ได้ จบการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยนะครับแพ้ไปตามระเบียบ1-0นะ <laughs> ตามคาดเพราะว่าบอลมันอยู่มันแช่อยู่แต่แดนเราตลอดเลยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะการกีฬามีแพ้มีชนะเป็นธรรมดานะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับเราก็จะกลับแล้วนะนี่ก็มานั่งแช่อยู่ประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะ airtime เยอะมากเกินไปแล้วสำหรับคลิปนี้ แล้วก็ได้Duration หรือความยาวของคลิปไม่ได้มากเพราะว่ามันไม่ได้แบบถ่ายให้ดูตลอดอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเรียนเชิญผู้ปกครองนะครับมาเชียร์กีฬาด้วยที่จะจัดขึ้นในปีหน้านะน่าจะเป็นช่วงเดือนเดิมก็คือเดือนมกราอะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบไลค์ครับใช่แชร์แค่ซับเหมือนเดิมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ